กล้องอินฟราเรดของเขตอนุรักษ์ธรรมชาติแห่งชาติอัวหลง มณฑลเสฉวน บันทึกภาพแพนด้าเผือก
卧龙保护区监测人员在白色大熊猫经常活动的区域，成年大熊猫通常独居。
ที่คาดว่าอาจจะมีเพียงตัวเดียวในโลกไว้ได้ โดยภาพนี้บันทึกได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
拍摄到的画面上，这只白色大熊猫与周围其他几只正常色型的野生大熊猫一起，
ที่ความสูง 2,300 เมตร จากระดับน้ำทะเล โดยเป็นภาพที่มันอยู่กับแพนด้าอีก
栖息在位于四川邛崃山脉卧龙保护区，
2 ตัว นอกจากนี้ยังบันทึกภาพของแพนด้าเผือกเล่นกับแพนด้าตัวอื่น
海拔约2600 米，成为一对大熊猫母子格外青睐的嬉戏场所。
นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยปักกิ่งกล่าวว่า
而树下的熊猫幼崽
จนถึงตอนนี้เพิ่งมีการพบแพนด้าเผือกเพียงตัวเดียวในโลก
一直注意着新松的土层，
ซึ่งใช้ชีวิตอยู่ในธรรมชาติได้อย่างไม่มีปัญหา
等看到探出了一个白色的脑袋，便毫不犹豫扑了上去。
โดยแพนด้าเผือกตัวนี้ถูกพบครั้งแรกเมื่อปี 2019 มันไม่มีลำตัวสีดำและดวงตาสีแดงเหมือนกับแพนด้าตัวอื่น
等到夜幕降临，布设在旁边的红外相机再次拍摄到白色大熊猫来到树洞旁。虽然日间偶遇的小伙伴要啃食奇特的树木，却成为它的专属游乐场。
บริเวณที่พบคือความสูงประมาณ 2,000 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล จากการศึกษาพบว่าแพนด้าเผือกมีพฤติกรรมไม่ต่างจากแพนด้าทั่วไป
在另外一些画面中，则拍摄到白色大熊猫与小马毫无障碍亲密交流的场面。
โดยเจ้าหน้าที่กำลังพยายามเก็บตัวอย่าง DNA ของแพนด้าเผือกเพื่อศึกษาต่อไป
目前看起来的话呢，这只
รองกรรมการผู้จัดการของเขตอนุรักษ์ธรรมชาติกล่าวว่าตอนนี้กำลังมีการสำรวจว่ามีแพนด้าเผือกตัวอื่นในบริเวณนี้หรือไม่
个体，然后它在这个种群里面，在这个自然环境里面是很好的生存了下来。
และชีวิตของพวกมันเป็นอย่างไร เขตอนุรักษ์ธรรมชาติแห่งชาติอัวหลง อยู่ห่างจากเฉิงตูมณฑลเสฉวนประมาณ 130 กิโลเมตร
保护区工作人员正在尝试收集它的DNA 样本，
เป็นเขตรักษาพันธุ์แพนด้าที่เก่าแก่ที่สุด
以便获取更多的生物样本。
ใหญ่ที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดของประเทศจีน
就是在这个区还有没有他的，还没有同伴，还是一个什么状况？